อาหารที่ร้อนเกินไปอาจทำให้ลูกน้อยเจ็บปากและสร้างประสบการณ์แย่ๆกับการทานอาหารและเมื่ออาหารเย็นลงรสชาติจะเปลี่ยนไปทำให้เด็กๆมักปฏิเสธที่จะทานต่อ ขอแนะนำปั๊พปุชามใส่อาหารสูญญากาศพร้อมช้อนวัดอุณหภูมิที่จะช่วยให้ทุกมื้ออาหารของลูกน้อยเป็นเรื่องง่าย ระบบสูญญากาศเก็บรักษาอุณหภูมิอาหารให้อุ่นพอดีไม่ร้อนเกินไปและไม่เย็นเร็วเกินไป ตัวดูดซิลิโคนใต้ชามช่วยยึดติดกับพื้นผิวโต๊ะแน่นหนาไม่เลื่อนไปมาหรือพลิกคว่ำช่วยให้เด็กฝึกทานอาหารเองได้ ช้อนอัจฉริยะเปลี่ยนสีทันทีเมื่อสัมผัสอาหารร้อนเกินช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าอาหารจะไม่ร้อนหรือเย็นเกินไปสำหรับลูกน้อย ผลิตจากพลาสติกคุณภาพไร้สาร BPA ปลอดภัยกับลูกน้อย ข้อควรระวัง ไม่เหมาะกับการใช้ไมโครเวฟ ชั้นบนสุดใช้กับเครื่องล้างจานได้ เก็บให้พ้นแสงแดดหรือใกล้แหล่งความร้อน ทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำยาทำความสะอาดสูตรอ่อน ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา